สถานศึกษาโรงเรียนบ้านตลิ่งชัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่ที่ สอง ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ รหัสไปรษณีย์ แปดหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้โอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีความเสมอภาค เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ควบคู่คุณธรรม นักเรียนปลอดภัย พัฒนาครูสู่มืออาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม
เนี่ยมันมีมันเป็นเป็นเป็นถีต่อเรือเนาะเป็นแรงต่อเรือสมัยก่อนเขามาเหยียกว่ารุ่นเนาะเป็นถีต่อเรืออยู่กันนั่นแหละประมาณกัน พอสมควรแล้วเนาะแต่ว่าหลังๆสมัยก่อนก็ยุคสี่สิบปีผมก็มันมีมีอยู่ไม่กี่คนมีอยู่ไม่กี่เจ้าแต่ณตอนนี้ก็ ที่โตอยู่กันที่เป็นอูโตอยู่วันนี้เนาะประมาณสิบอูเนาะเด่นของแกนี้ใหญ่ไม้อะโอเคแล้ว เออมันงานว่ามันมันมันช่วยว่าแกอื่นมันนั่นเนี้ย ครับเออมันดีว่าแกอื่นดูดีเลยก็คือมันดูดีอย่างนั้นนะ
เรือหัวโทงเป็นเรือที่นิยมใช้ในทะเลภาคใต้ฝั่งอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ระนอง ตรัง และสตูล การต่อเรือหัวโทง เริ่มแรกเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ ในปัจจุบันแหล่งต่อเรือที่ได้รับความนิยมอยู่ที่บ้านตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ และเป็นอาชีพที่สำคัญของคนในท้องถิ่น เป็นเรือที่ถูกออกแบบมาอย่างมีเอกลักษณ์เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยบรรดาช่างต่อเรือมีทั้งศาสตร์และศิลป์เฉพาะตัวในการต่อเรือ นายสาโรจน์คลองรั้ว รองประธานกลุ่มต่อเรือหัวโทงบ้านตลิ่งชันเล่าว่า กลุ่มที่นี่ได้รวมตัวกันของช่างฝีมือในท้องถิ่นกว่า สามสิบ ปี จุดเด่นของที่นี่ทั้งทนแดดทนฝน ลูกค้าต้องการแบบไหน ขนาดไหน เราทำได้ตามความต้องการของลูกค้า ส่วนราคาอยู่ที่ขนาดของตัวเรือ
นี่ก็ตั้งมาประมาณสัก สามสิบปีได้เลยครับสามสิบปีสามสิบกว่าปีเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเขามาให้การสนับสนุนในการตั้งศูนย์และก็ทาง เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างศูนย์ต่อเรือหัวโทง ประจำหมู่บ้าน จุดเด่นก็เขาเรียกว่าได้ตามคำได้ตามความต้องการของเจ้าของเรือครับ แม้กระทั่งรูปเรือทรงเรือขนาด คือต้องเป๊ะหมดแล้วครับ เพราะว่าเอาไปใช้งานมันต้องทนน้ำทน ทนน้ำทนโคลนทนทุกอย่างนะครับ ต้องเป๊ะหมดเลยถ้าไม่ถ้าไม่ได้ขนาดจะไม่ส่งงานเลยครับ
โดยขณะนี้ช่างฝีมือกำลังเร่งดำเนินการต่อเรือ ซึ่งมีออเดอร์มาอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก ทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด สั่งจองกันมาตลอดทั้งปี ส่งผลให้กลุ่มต่อเรือหัวโทงบ้านตลิ่งชัน เป็นกลุ่มต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งทะเลอันดามัน ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี